สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังที่มีครอบครัวมีลูกเคยเจอปัญหาคุยกันไม่รู้เรื่องบ้างไหมคะ คุยกันทีไรกลายเป็นเหตุให้ผิดใจกันอยู่เรื่อย ก่อนหน้านั้นตอนที่ลูกยังเล็กๆ คุณผู้ฟังก็คงจะมีปัญหาอีกแบบ แต่เป็นปัญหาที่เราหาความรู้ปรึกษาผู้รู้เอาได้ว่าจะเลี้ยงลูกเล็กๆอย่างไร การเหนื่อยก็คงเหนื่อยกาย อดหลับอดนอน ตอนลูกตื่นบ่อยหรือลูกไม่สบาย ยิ่งช่วงที่ลูกเล็กๆยังพูดอะไรบอกอะไรไม่ได้ ช่วงนั้นจะกังวลว่าลูกจะตัวร้อนจะไข้สูงจะชักไหม ต้องนั่งเฝ้าเช็ดตัวกันตลอดเวลา ตอนลูกเป็นหวัด แล้วเด็กยังสั่งน้ำมูกไม่ได้ พ่อแม่ก็ใช้ปากตัวเองเป็นลูกสูบยาง ดูดออกมาโดยไม่ได้รังเกียจ พอผ่านเข้าสู่ช่วงที่เริ่มหัดยืนหัดเดินก็ต้องคอยระวัง เกรงจะหกล้ม เกรงจะตกจากเก้าอี้ เฝ้าระวังกันทุกฝีก้าว บางคนต้องทำงานประจำ ช่วงกลางวันฝากลูกไว้กับพี่เลี้ยง ช่วงทำงานใจก็คิดถึงแต่ลูก กลับมาถึงบ้านรีบไปหาลูก ยิ่งช่วงลูกหัดพูด ลุ้นแต่ละคำที่ลูกพูด ลูกเราน่ารักไปหมด เด็กบางคนไม่ชอบกินข้าว กินยากมาก พ่อแม่ก็ต้องคอยหลอกล่อเพื่อให้กินให้ได้ ป้อนข้าวแต่ละครั้งใช้เวลาเป็นชั่วโมง หากลูกกินไม่หมด ข้าวที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของแม่ที่เก็บตก แม่จึงเป็นเหมือนถังใส่เศษอาหารไปโดยอัตโนมัติ พอลูกเริ่มไปโรงเรียนได้ก็พยายามเลือกโรงเรียนดีๆที่มีกำลังส่งลูกไปเรียนได้ ตามรับตามส่งทุกวัน ช่วงนี้ลูกจะติดพ่อติดแม่ไม่อยากให้พ่อแม่ไปไหน ไม่อยากไปโรงเรียน อยากอยู่กับพ่อกับแม่ อยากให้พ่อแม่อุ้ม พ่ออุ้มหน่อย แม่อุ้มหน่อย โตขึ้นมาเริ่มดื้อขึ้นหน่อย อยากกินขนมใส่ผงชูรส อยากได้ของเล่น พาไปไหนไม่ได้ชอบลงไปนอนชักดิ้นชักงอให้พ่อแม่ได้อายคนที่เดินผ่านไปผ่านมา โตขึ้นมาอีกหน่อย เริ่มมีเพื่อน แต่ก็ยังชอบออเซาะพ่อแม่อยู่อีก ไปไหนก็ยังอยากไปกับพ่อแม่ ช่วงนี้พ่อแม่นอกจากจะต้องรับส่งเช้าเย็นที่โรงเรียนแล้ว ยังต้องขยันรับส่งเรียนพิเศษอีกด้วย บางทีเวลางานกับเวลารับส่งลูกไม่สัมพันธ์กัน ก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหากันไป ช่วงเข้ามัธยมต้นส่วนใหญ่เด็กต้องปรับตัวมาก เนื่องจากต้องเปลี่ยนที่เรียนใหม่ เปลี่ยนเพื่อนใหม่ เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมใหม่อีกหลายอย่าง บางคนต้องแยกจากพ่อแม่เป็นครั้งแรกเพื่อไปเรียนหนังสือ ช่วงนี้ความซึมเศร้าหงอยเหงาก็มาเยือนทั้งพ่อแม่แล้วก็ลูก กลางคืนนอนน้ำตาไหลคิดถึงลูก ลูกก็คงนอนน้ำตาไหลคิดถึงพ่อแม่เช่นกัน บางช่วงที่ลูกยังปรับตัวเข้ากับเพื่อนใหม่ไม่ได้ ก็จะเป็นปัญหาให้พ่อแม่ต้องเครียด เป็นห่วงว่าลูกจะอยู่ยังไง ช่วงมีเวลาหรือช่วงวันหยุดงานต้องรีบขับรถตะลอนตะลอนไปหาลูก ลูกขาดเหลือสิ่งใดก็พยายามเติมให้ได้ ไม่ให้ลูกต้องอายเพื่อน สองสามปีผ่านไป ลูกเริ่มมีเพื่อนที่คุยกันเข้าใจ ลูกเริ่มคุยกับพ่อแม่น้อยลง ลูกเริ่มบอกพ่อแม่ไม่ต้องมาหาบ่อยๆก็ได้ ลูกเริ่มไม่อยากให้พ่อแม่ไปจัดการอะไรให้มาก เริ่มที่จะจัดการจัดหาด้วยตัวเอง พ่อแม่ให้เงินมาก็พอ ช่วงปลายมัธยมเด็กเริ่มติดเพื่อนมากขึ้น เด็กบางคนเริ่มมีแฟน พ่อแม่เริ่มเป็นห่วงทั้งเรื่องเรียนและเรื่องการคบเพื่อน เกรงว่าจะไปคบเพื่อนที่ชวนกันเกเรไม่เรียนหนังสือ พ่อแม่พูดอะไรไปถ้าเป็นความคิดเห็นที่ไม่ไปทางเดียวกัน กับเขาหรือกับเพื่อนเขา เขาเริ่มที่จะไม่ค่อยฟังแล้ว เชื่อเพื่อนมากกว่าพ่อแม่ เริ่มรู้สึกว่าทำไมพ่อแม่พูดมาก ขี้บ่น ช่วงนี้ความที่กำลังเป็นวัยรุ่นฮอร์โมนพุ่ง ความอยากรู้อยากลอง ความเจ้าอารมณ์ ทำให้เห็นพ่อแม่เป็นอุปสรรคของการใช้ชีวิต เหตุเพราะพ่อแม่จะพูดแล้วก็พูดอยู่นั่นแหละ เพื่อนคนนี้ได้ข่าวมาว่าวันก่อนครูจับได้ว่าแอบสูบบุหรี่ในห้องน้ำ ลูกอย่าทำนะลูก ลูกรู้ไหมว่าบุหรี่มันไม่ดี เราเห็นครูฝ่ายปกครองเรียกผู้ปกครองของเพื่อนลูกคนโน้นมาพบ ว่าเวลาเรียนไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสิทธิ์สอบ ลูกอย่าตามเพื่อนนะ ตั้งใจเรียนนะลูก ขณะที่พ่อแม่พูดอยู่นั้นลูกก็มีท่าทีฮึดฮัด รู้แล้วแม่ เลิกพูดสักที พ่อกับแม่ก็กลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวลูกต้องไปทำการบ้านอีก ครูให้งานเยอะโคตรโคตร ไม่รู้จะให้อะไรกันนักกันหนา ไม่เห็นจะสอนอะไร เข้ามาก็สั่งสั่งสั่ง แล้วก็รีบรีบบอกให้ส่ง เบื่อจริงๆ ไม่อยากเรียนละ ไม่อยากอยู่แล้วโรงเรียนนี้ ถ้าทำได้จะเผาโรงเรียนให้วอดเลย อีกอย่างที่พ่อแม่อดห่วงไม่ได้คือลูกมีแฟน ได้แต่เตือนสติว่า ชวนกันเรียนหนังสือนะลูก ลูกมีแฟนอย่างเดียวไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่หรอกนะคะ เกรงจะมีอะไรเลยเถิดกันท้องขึ้นมา ไม่ว่าจะลูกคนอื่นท้องและลูกเราท้อง มันก็ไม่ดีทั้งสองอย่าง ช่วงวันหยุดหรือปิดเทอม ถ้าลูกไม่อยู่บ้านเล่นเกม ลูกก็จะออกไปข้างนอกหาเพื่อน ไม่ค่อยจะมาคลุกคลีกับพ่อแม่เหมือนตอนเล็กๆอีกแล้ว บรรยากาศแบบที่เด็กซนๆสองสามคนวิ่งเล่นชนโน่นชนนี่ เสียงเจี๊ยวจ้าว ไม่มีให้เห็นอีก นึกย้อนไปสมัยที่ลูกเล็กๆเหนื่อยมาก แต่เหนื่อยแล้วมีความสุข ลูกยิ่งโตยิ่งห่างพ่อแม่ เข้ามหาวิทยาลัยพ่อแม่แทบจะมีหน้าที่เพียงหาเงินให้ลูก ลูกต้องการอิสระ ต้องการความเป็นส่วนตัว ปิดเทอมคราใดพ่อแม่หัวใจฟู ความสุขมาเต็มหัวใจ จะได้เจอลูก จะได้เห็นหน้าลูกทุกวัน ทุกวันสารวนหาของกินที่ลูกชอบ ถามโน่นซักนี่ จนลูกรำคาญ สรุป ลูกหมกตัวอยู่แต่ในห้อง พ่อแม่แทบไม่ได้พูดคุยเหมือนเดิม การคุยกันก็คุยผ่านทางไลน์ คุณผู้ฟังคงเห็นแล้วนะคะว่าการอยู่ด้วยกันมันยากขึ้น จำเป็นต้องเว้นระยะห่างให้ถูก พ่อแม่เริ่มแก่ตัวลง ความคิดความอ่านยังยึดติดกับประสบการณ์เดิมๆที่มี การพูด การสอน การบอกกล่าว จึงมักไม่ตรงใจเด็กสมัยใหม่ที่เขาเข้าถึงเทคโนโลยีข่าวสาร และมีความเป็นตัวของตัวเองสูง เด็กสมัยนี้มีความมั่นใจในตัวเอง กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออกมากกว่าคนรุ่นเก่าๆ ที่รอฟังผู้ใหญ่คอยชี้นำ ดังนั้นเวลาพูดคุยกันระหว่างพ่อแม่ลูก จึงมักเป็นไปในลักษณะคุยเรื่องเดียวกันแต่ไปคนละทาง เหมือนกับเราคุยกันคนละเรื่องเดียวกัน และเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องอารมณ์จะมาก่อน การแสดงออก การพูด การจา มีอารมณ์ที่หงุดหงิด ฉุนเฉียวอยู่เสมอ พ่อแม่จึงรู้สึกขลาดและกลัว เวลาจะคุยกับลูกในแต่ละครั้ง เกรงว่าลูกจะโกรธและโมโหใส่ จึงเลี่ยงด้วยการเงียบ เพราะรักลูกมาก ไม่อยากให้ลูกไม่สบายใจ ไม่อยากให้ลูกคิดมาก ไม่อยากให้ลูกอารมณ์เสีย คุณผู้ฟังคะ ถ้าคุณผู้ฟังเป็นพ่อแม่ที่เข้าใจว่าสาเหตุของความคุยกันไม่รู้เรื่อง คุยกันไม่เข้าใจ แล้วทำไมลูกต้องแสดงกริยาที่ไม่น่ารักใส่พ่อแม่ คุณผู้ฟังจะอภัยให้ลูกทุกอย่าง เพราะสิ่งที่เราเห็นเราไม่สามารถโทษลูกได้ทั้งหมด เราต้องหันมามองตัวเราว่า เราซึ่งเป็นพ่อแม่ เลี้ยงดูเขามายังไง เราเคยใช้ความพยายามในการอธิบายการกระทำด้วยเหตุด้วยผลให้เขาเข้าใจสมัยตั้งแต่เขายังอยู่ในวัยที่กำลังเรียนรู้อยู่หรือเปล่า เราฝึกกระบวนการคิดที่เป็นตรรกะไว้ให้เขาไหม เราบอกว่ารักลูก แต่การแสดงความรักต่อลูกเราทำมาอย่างไร เราบงการชีวิตลูกหรือเปล่า เราก้าวก่ายการเป็นส่วนตัวของเขาไปไหม เราทำให้เขาไว้วางใจเราขนาดไหน อยากให้กำลังใจคุณผู้ฟังที่ประสบกับเรื่องเหล่านี้อยู่ ในใจคุณผู้ฟังเองคงรู้ดีว่า ไม่ว่าเด็กๆจะแสดงออกมาอย่างไร ในใจเขารักพ่อรักแม่เขามากเช่นกัน เราซึ่งเป็นพ่อแม่คงต้องปรับตัวเราเพื่อให้เกิดปฏิสัมพันธ์ที่ไปในทางบวก เด็กต้องการอิสระ ต้องการพื้นที่ส่วนตัว อยากทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จด้วยตัวเขาเอง เพราะเขาคิดว่าเขาโตแล้ว เขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพาพ่อแม่ทุกเรื่องเหมือนแต่ก่อน จริงๆ แล้วหากพ่อแม่ไม่ได้คาดหวังอะไรจากลูกมากจนเกินไป พ่อแม่แทบไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงคอยสังเกตอยู่ห่างๆ หากเห็นความผิดปกติเกิดขึ้นจะได้เข้าไปสอบถามได้ถูกที่ถูกเวลา ลูกจะได้เห็นถึงความใส่ใจของพ่อแม่ ให้อิสระกับลูกในขอบเขตที่เห็นว่าลูกปลอดภัย ไม่คาดหวังว่าจะต้องรู้ทุกเรื่องของเขา เชื่อใจลูก คอยเป็นฝ่ายสนับสนุน ฝ่ายให้กำลังใจ ส่งเสริม ชื่นชมในสิ่งที่เขาทำดี เขาจะรับรู้ได้ด้วยตัวเขาเอง แล้วเขาจะมาหา มาปรึกษาเราเองเมื่อเขาเห็นว่าพ่อแม่ต้องช่วยเขา Srrha มาเล่าขอให้ทุกครอบครัวเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ มีความรักความผูกพันให้กันและกัน หากคุณผู้ฟังเห็นว่าเรื่องที่ Srrha หามาเล่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ